สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายครับ คลิปนี้ครับผมหารถดีอยากขายนะครับ สวยๆนะ มานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว ppv นะ ยอดนิยมนะครับ บนท้องถนนบ้านเราเลยนะครับ สำหรับคันนี้ครับที่นำมาเสนอนะ เป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี นะ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะครับผมนะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผม อ่า ใครหารุ่นนี้อยู่นะ trd Sportivo คันนี้อยู่นะครับ บอกเลยอยากให้มานัดดูรถนะครับนะ เข้ามาลองดูได้นะครับ รถคันนี้ครับเป็นรถสวยไมล์น้อยนะ ผู้ขายแจ้งไว้ว่าเป็นรถสวยไมล์แท้เดิมนะครับ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ ราคารถคันนี้ครับบอกเลยว่าน่าสนใจนะในระยะไมล์นะครับกับสภาพรถนะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะ ใครที่อยากจะซื้อไฟแนนซ์นะครับ จัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้นะครับผมนะ เจ็ดสิบสอง งวดตกงวดละประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้นะครับ สำหรับสภาพรอบคันของรถคันนี้นะ ภายนอกนะครับ ที่เราดูรถคันนี้เป็นสีดำนะครับ รอบคันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ หลังคานะครับ Black Top นะครับ เป็นสีดำนะ รถคันนี้ก็อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับ ล้อแม็กนะครับ ตรงรุ่นนะครับ trd นะ มี Parking Sensor มีกล้องถอยหลังนะครับ อ่ะ ใครนะครับหารถสเปคนี้เอาไว้ใช้งานนะครับ กับครอบครัวเนาะ หรือเอาไว้ใช้งานในการเดินทางจริงๆนะ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นทางเลือกหลักอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ผู้บริโภคนะ หรือผู้ขับนะครับ น่าจะมีไว้ใช้นะครับนะสำหรับออปชันภายในครับ เริ่มต้นมาเลยนี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าไมล์กันก่อนครับ รถคันนี้หน้าไมล์นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าร้อย กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ สเปค ออปชันทุกอย่าง ตัวนี้มี Navigator นะครับ มีกล้องถอยหลังนะ ภายในก็ แอร์ดิจิตอลนะครับ ในส่วนของปุ่ม Start ก็จะเป็นในลักษณะของปุ่ม Push Start นะครับ อ่า นี่กล้องหลังนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะครับ ผู้ขายแจ้งเลยครับว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ออปชันทุกจุดไม่มีปัญหาใดๆนะทั้งสิ้นนะครับ เบาะนี่เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นแบบ two-tone นะ สีแดงกับสีดำนะครับ เบาะตอนหน้านะครับ ทั้งสองฝั่งนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ในส่วนของออปชันภายในของรถคันนี้นะครับเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เอ บี เอส นะครับ มี Airbag นะ ในส่วนของวิทยุจะเป็นลักษณะแบบจอ Touch Screen สัมผัสได้นะครับ เล่น ดี วี ดี ได้นะครับ เล่นในส่วนของ Navigator ได้นะครับ มีระบบบลูทูธเนาะอ่า ก็อุปกรณ์พื้นฐานทุกอย่างนะครับ อยู่ในสเปคของรถคันนี้สามารถใช้งานได้ทุกจุดนะครับนะ มาลองนะครับ มาลอง ใช้งานรถคันนี้ได้นะครับผมนะ หรือใครอยากจะโทรเข้ามาปรึกษานะครับ เรื่องของการจัดไฟแนนซ์ติดต่อมาได้นะครับ รถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ครับ แจ้งก่อนนะ ซื้อสดนะครับ ไม่มีบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จบที่ราคานี้เลยนะครับ รวมถึงเราดูแลให้นะครับ ในส่วนของหลังการขายและรับประกันเลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ รวมถึงใครต้องการที่จะตีเทิร์นรถเก่าสามารถเอามาตีเทิร์นได้เนาะ อ่ะขอบคุณครับที่ติดตามเรามาจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้ามาดูกันว่ารถมือสองสภาพสวยๆจะมีรถคันไหนเข้ามาในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ